สวัสดีครับเพจ TEERED COM นะครับ แก้วอะไรตัวนู้นแก้ว
ร้านฝั่งนู่นอ่ะ
ส่งงานนะครับ เครื่องนี้ส่งนครศรีธรรมราชนะครับ
เสื้อด้วย
เครื่องนั้นอะไร สิบคอยี่สิบเทรดนะครับ บอร์ด เอ็กซ์ เจ็ดเก้า นะครับ แก้วแรกสเปค อ่า CPU นะครับ Intel Xeon อี ห้า สองหกแปดศูนย์ วี สอง นะครับ สิบ คอ ยี่สิบ เทรดครับ แรมนะครับ แรม สิบหก กิกนะครับ เอส เอส ดี นะครับ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี ห้าร้อย กิกนะครับ ก็การ์ดจอนะครับ การ์ดจอครับกิ่งแก้ว อ่า ตัวนี้ อาร์ เอ็กซ์ สี่แปดศูนย์ นะครับ สี่ กิกนะครับ อ่ะ เล่นต่อเลย Power หกร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทนะครับ เคสหุ่นยนต์นะครับ อันนี้ยกยกชุดนะครับ เมาส์คีย์บอร์ดลำโพง แล้วก็ ตัวรับ Wi-Fi ยู เอส บี นะครับ สิบ คอ ยี่สิบ เทรดนะครับ